ครับและนี่ก็คือเป็นบรรยากาศยาม ค่ำนะครับหัวค่ำมืดๆเริ่มมาแล้วนะฮะ ก็ เป็นแสงที่สวยงามนะครับที่เจดีย์ชเวดากอง ก็ขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ เรา แวะมาไหว้ก็คือจะมีรูปของพระอินทร์และก็มีรูปของ เทพทันใจหรือนัดโบโบจีนะครับพระอินทร์ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นัดโบโบจีก็ถือไม้เท้าอยู่นะฮะอันนี้ก็คือเทพที่มาขอพรกันนะครับถ้ามาที่ เจดีย์ชเวดากองนะครับก็ มาไหว้กันได้นะครับอันนี้ก็คือ1ใน9สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเจดีย์ชเวดากอง ครับอันนี้ก็คือในคืนที่มีพระจันทร์ด้วยนะครับ เจดีย์ชเวดากองและก็ที่มีพระจันทร์อยู่ด้วยสวยงามมากๆนะครับ สำหรับจุดข้างหน้านี้ก็คือเป็นจุดที่ลานอธิษฐานนะครับ ดังนั้นใครจะมาเจดีย์ชเวดากองก็มาขอพรอธิษฐานต่างๆก็เป็นจุดใหญ่ๆลานกว้างๆข้างหน้าเป็นจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ว่า บุเรงนองก็ก่อนจะออกรบออกศึกหรือ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มาอธิษฐานขอพรที่นี่นะ ที่พระมหาเจดีย์ชเวดากอง อันนี้ก็เป็นองค์เจดีย์ จำลองของเจดีย์ชเวดากองนะครับ องค์นี้ตั้งอยู่บริเวณลานอธิษฐานนะครับลานอธิษฐานจิต จุดที่เรามาขอพรกัน
ခြေထောက်လေးဆင်းပြီးတော့ခြေထောက်လေးပိန်လာ။